ก็คือในข้อเนี้ยที่แรงเฉือนอะเรารู้แล้วไง สูงสุดคือเท่าไหร่ ถ้าไม่ดูเครื่องหมาย ก็คือ18ใช่ปะ งงไหม ได้ยินปะเนี่ย
ไม่งงไม่งงค่ะ
แสดงว่าแรงเฉือนสูงสุดอะมันคือ18ลบ18ที่ระยะ5จะเกิดเป็นแรงเฉือนสูงสุด งงปะ ทีนี้ถ้ามันเป็นโมเมนต์ดัดค่าสูงสุดคือค่าไหน
ไม่งง
-37.5
ที่ระยะ5จะเกิดเป็นโมเมนต์ดัดสูงสุด เนี่ย เพื่อที่เราจะดูอันนี้แหละ พอไปทำงานจริงอะ ถ้ามันเป็นแรงเฉือนใช่ไหมพอเรารู้ที่ระยะแรงเฉือนสูงสุดอะ เราก็จะทำการใส่เหล็กปลอกไง เพื่อเสริมตรงนั้นน่ะ ให้แบบเพราะมันมีแรงดัดสูงสุดตรงแรงเฉือนสูงสุดตรงนี้ใช่ปะ เราก็จะทำการใส่เหล็กปลอกเข้าไปอะไรตรงที่แรงเฉือนสูงสุดอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
ค่ะ
มันสามารถเอาไปใช้ในการออกแบบได้เมื่อเรารู้แรงเฉือนแรงดัดสูงสุด อันนี้งงไหมอ่ะ อาจารย์อธิบายงงไหม
ไม่งงค่ะ
ไฮไลท์นะ
ไม่งงอาจารย์
อันนี้คือสูงสุด อะไรนะ
ไม่งงค่ะ
ตัวเนี้ยมันก็จะคือเป็น V max max แปล max ก็คือสูงสุด อันนี้ก็คือ M max ก็จะคือลบ37.5ทีนี้อันนี้แหละ เราจะเอามาเขียนกราฟ เดี๋ยวเรื่องเขียนกราฟอ่ะ อาจารย์จะสอนแบบละเอียดละเอียดอีกทีก็คืออาทิตย์หน้า แต่รูปเนี้ย พอเอามาเขียนกราฟอ่ะ เห็นปะ พอมันเป็นกราฟอ่ะ นี่ไง ดูจากกราฟ จุดเนี้ย ก็คือลบ18แรงเฉือนสูงสุดอะเกิดที่จุดนี้ ปึ๊บปึ๊บ เห็นปะ พอเป็นกราฟมองภาพออกขึ้นไหม พอมันเป็นแรงดัดสูงสุดอะจะเกิดที่จุดนี้
ครับ
จะเกิดที่จุดเนี้ย เห็นปะ จะเกิดที่จุดเนี้ย ก็คือลบ37.5อ่ะ วิธีการเขียนกราฟนะทุกคนสอนเลยก็ได้ ดูแค่อ่ะเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้พอเราได้ แรงเฉือนสูงสุด แล้วก็โมเมนต์สูงสุดใช่ปะ เราจะเอามันมาเขียนที่จุดนี้ ตรง support ตรงนี้ เห็นปะ อันนี้มันเป็น support นะ โลทุกคนได้ยินไหม
ค่ะ
ดีครับ
ได้ยินค่ะ
เราได้แรงเฉือน ไม่ยิน ทุกคนมันอาจจะสับสนนิดนึงนะ ดูก่อน นี่ ย้อนกลับมา ได้ยินเสียงอาจารย์ใช่ปะ
ได้ยินค่ะ
การที่มันเป็นแรงเฉือนข้างในอ่ะ แรงเฉือนภายในอ่ะ แรงภายในอ่ะ ถ้าสมมติว่าค่ามันเป็นลงอันนี้คือมันเป็นบวกนะ ค่ามันได้บวก คืออันนี้เรามองด้วยตาเปล่าอ่ะ เราก็รู้ถูกปะว่าแรงจุดเนี้ย ที่ support ตัวเนี้ย ที่ support ที่จุด C อ่ะ แรงมันจะเป็นขึ้นหรือลง ถ้าสมมติว่าดูด้วยตาเปล่ารู้ปะว่ามันเป็นแรงขึ้น ดูจากรูปโจทย์อ่ะ ฮัลโหลได้ยินปะ
รู้ครับ
เพราะอะไร เราก็ดูจากแรงภายนอกถูกไหม มันเป็นแรงลงหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดังนั้นแรงที่จุดเนี้ยมันก็ต้องขึ้น เพื่อให้มันสมดุล ถูกไหม
ค่ะ
แรงเฉือนที่ได้อะตรง support ตรงเนี้ย มันก็จะเป็น18แล้วก็อะไรเนี่ย โมเมนต์ถูกปะ มันเป็นลบ แสดงว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นบวก
ก็ตามเข็มถูกไหม
ใช่
มันเป็นลบก็คือแสดงว่าตรงจุดเนี้ย โมเมนต์มันตามเข็ม ทีนี้เวลาวาดกราฟอ่ะ เราจะทำการลากเส้นก่อนนะ อันดับแรก ก็คือเส้นนี้ เส้นเนี้ยลากลงมาเลย ลากตามช่วงอ่ะ มันมีกี่ช่วงอ่ะ ก็มีช่วงนี้ใช่ปะ
สอง
มีสองช่วงแล้วก็ช่วงนี้ ลากตามจุดเนี้ย จุด A B C อ่ะ ก็ลากออกมาเป็น3เส้น มันจะได้3เส้นนี้ ทีนี้อ่ะ ดูที่แรงเฉือนก่อนนะ ช่วงนี้เส้นสีม่วงคือแรงเฉือนนะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่
สาม
แรงลง แปลว่า
บวก
แรงลง
ลบ
แสดงว่าเราเขียน support เราเขียนแรงกราฟ shear กราฟ shear ก็คือแทนด้วย SFD หรือ shear force diagram ก็คือจากศูนย์ใช่ปะ เราจะลากลงมาก็คือตามนี้ ตามแรงที่มันเกิดขึ้น มันลงมาก็คือเป็น-3ถูกปะ อันนี้ค่อยๆดูไปนะ ถูกไหม งงปะ ที่จุด A ก็คือที่เส้นแรงนี้ อันนี้งงปะทุกคน มีปฏิกิริยาตอบกลับหน่อยไม่งั้นก็ไม่รู้
หนูงงว่าเนี่ยลูกศรอาจารย์ที่ว่าตรงที่ว่ามันแตกใช่ปะลงมันจะเป็นบวกแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นลบใช่ไหม
อันไหนนะ ลงเป็นบวก
ไอ้ว่าลูกศรอะที่ว่าอาจารย์บอก
นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
ใช่
อยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ปาร์ตี้ อันนี้ไม่ต้องไปดูจากนั้น อันนี้เราใช้ sense ดูก็ได้ แรงภายนอกทั้งหมดตรงเนี้ย มันเป็นลงหมดเลยใช่ปะ
อันนี้มันต้องขึ้นเพราะว่าให้มันสมดุลกันอันนี้หนูเข้าใจ
แล้วงงตรงไหนอะ
ตรงที่ว่ามันจุด
ลูกศรเนี่ยเหรอ
แยกตัวกันอะที่อาจารย์บอกลูกศรอะที่ว่าบอกว่า ขึ้นอะมัน ขึ้นหรือลงเนี่ยอาจารย์ที่มันเป็นบวก
อันนั้นอะไว้ก่อน ดูจากรูป
ใช่
อันเนี้ยดูจากแค่รูปโจทย์นะ อันนี้เป็นไง
อันนี้ลงเป็นลบ
มันลง แสดงว่ามันก็จะเหมือนจากจุดศูนย์อะแรงมันก็ลงมาอย่างเงี้ย เป็น-3แรงลงอะ เราก็กะเอานะ เวลาวาดกราฟอะกะให้มันสมดุลได้ สมมติว่าเราเริ่ม-3อะคือตรงนี้ ทีนี้ตรงเนี้ยมันเป็น point load มันเป็นแรงกระทำที่จุด และระหว่างช่วงเนี้ยมันมีแรงอะไรเกิดขึ้นไหม ช่วงเนี้ย
มีค่ะ
หลังจาก point load ไม่ช่วงตรงเนี้ยก็คือมันไม่มีแรงถูกปะ เนี่ย ช่วงตรงเนี้ย
ค่ะ
ถึง A ถึง B ก็คือมันมีแค่จุดนี้ใช่ไหม เราก็ลากลงมาแล้วไง ว่ามันคือ-3ระหว่างเนี้ยมันไม่มีแรงก็คือมันจะคงที่ เส้นมันจะเป็นเส้นตรง เราจะลากมาถึงจุด B เลย พอนึกภาพตามนะ เราเริ่มที่ตรงนี้ใช่ปะ มันลง ก็คือมันเท่ากับ-3เพราะมันเป็นแรงลง เราก็เขียนมาจากศูนย์เนี่ย เขียนมาประมาณ-3ทีนี้ระหว่างเนี้ยมันไม่มีแรงเลย ซึ่งเส้นมันก็จะคงที่ เราก็จะลากเป็นเส้นตรงมาถึงจุด B ตรงนี้ ทีนี้พอถึงจุด B มันเป็นไง เจอแรงกระจายใช่ปะ
ค่ะ
ซึ่งแรงกระจายเนี้ย มันทำไมอะที่อาจารย์บอก มันต้องเอาแรงกระจายอะ คูณกับระยะใช่เปล่า ระยะที่มันกระจายทั้งหมดอะ ดังนั้น 5 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่อะ
15ค่ะ
5คูณ3คือ15ใช่ป่ะทุกคน ฮัลโหลได้ยินป่ะ
ได้ยินค่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยจุดเนี้ยมันเริ่มที่อะไรอะ
เรื่องที่สอง
ตรงเนี้ยมันจุดเนี้ยมันก็เท่ากับตรงนี้ถูกไหมไอ้จุด B ตรงเนี้ย มันก็เท่ากับจุดนี้ใช่ปะแสดงว่าไอ้ตรงจุดเนี้ย ค่ามันก็คือ-3ทีนี้จาก-3อ่ะ ตรงนี้มันเป็นอะไรแรงลงใช่ปะ
ค่ะ
ทุกคนแสดงว่ามันเป็นลบ ไอ้ที่เราคูณมาได้อ่ะ5คูณ3คูณระยะที่มันกระจาย ก็จะได้-15ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแรงลง งงไหม
อันนี้ไม่งง
ทีนี้เราก็ลากจาก3ลงมาเนี่ย15พอมันเป็นแรงกระจายอ่ะ
กระจาย
เส้นมันจะเอียงลงมานะ มันจะเป็นความชันลงมานะ มันจะเป็นเส้นตรงที่เฉียงลงมา เราก็ลากลงมาจาก-3บวกมา15เป็นเท่าไหร่อ่ะ-13บวก-15เอ้ย-3 บวก-15ดังนั้นเราก็ลากลงมาถึงจุดนี้ใช่ปะมันเพราะมันกระจายถึง
-18
B ถึง C ถูกไหม เราก็ลากมาถึงเส้น C เลย ก็คือจะได้-18นี่ไง ทีนี้พอจุดนี้มีแรงอะไรอีกทุกคน
แรงขึ้น
มันขึ้นเท่าไหร่
18
จาก-18แล้วก็ขึ้นไปอีก18ทีนี้สมดุลยังมันก็ถึงจุดศูนย์ใช่ไหม งงปะ
ไม่งงค่ะ
ไม่งงจ้ะ
เนี่ยวาดกราฟอะมันแค่นี้เอง เนี่ยกราฟ shear วาดอย่างนี้มีใครงงไหมกราฟ shear บอกมาได้เลยจะได้อธิบายอีกครั้ง ตรงนี้ก็เป็นศูนย์คนอื่นอะที่ไม่ตอบเลยอะเข้าใจเปล่า
ครับอาจารย์เข้าใจครับ
กีรสิทธิ์ล่ะ
ครับเข้าใจครับ
ทีนี้อันเนี้ยเราก็จะได้เป็นกราฟ shear มาแล้วก็คือเส้นนี้ทั้งหมดเลย ทีนี้ต่อมาก็คือกราฟ โมเมนต์หรือ bending moment diagram เราจะเขียนย่อเป็น BMD คือเส้นนี้เส้นต่อมา ทีนี้พอมันเป็นกราฟ โมเมนต์อะเราจะทำยังไง เนี่ยมันได้-6ใช่ปะกราฟโมเมนต์มันหามาจากตรงนี้ คือพื้นที่ส่วนนี้ ช่วงแรกมันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมใช่ปะทุกคนสี่เหลี่ยมไหม
ครับ
เราจะหาพื้นที่กราฟเนี่ยใต้กราฟของมันเนี่ย ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมหายังไงก็คือ กว้างคูณยาวใช่ปะ ทุกคน
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยหาได้ไหม ก็นี่ไง เรามีระยะลงมา ตรงเนี้ย0ถึงนี่อ่ะ มันเป็นอะไร-3ใช่ปะ
-2
แล้วก็ตรงนี้เป็นเท่าไหร่อ่ะ2
เอาคูณกัน
ดังนั้นได้ยังเป็นเท่าไหร่
6 -6
แสดงว่าพื้นที่ตรงเนี้ย มันเท่ากับ-6โอเคไหม แล้วตรงนี้เหมือนกันพื้นที่ตรงเนี้ยคิดไง ถ้าทุกคนคิดไม่ได้ใช่ปะให้ทำการแบ่งอย่างนี้
6คูณ
มันจะได้คิดง่ายๆขึ้น แบ่งเป็น2รูป มันก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปสามเหลี่ยมใช่ปะ งงไหม
ไม่งง ไม่งงค่ะ
แสดงว่าอันนี้มันเท่ากันถูกปะเอ้ยไม่เท่าดิแต่วิธีคิดมันเหมือนกันก็คือจะเป็นเท่าไหร่ระยะจากตรงเนี้ยก็คือ-3ใช่ปะ
ลบ ค่ะ
ระยะนี้เท่าไหร่
3เป็น-9
แสดงว่าพื้นที่ตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บ เป็น-9และตรงสามเหลี่ยมเนี่ยคิดไงพื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ1/2คูณฐาน คูณสูงใช่ปะ ซึ่งความสูงจากตรงนี้ ถึงนี่เป็นเท่าไหร่ ก็คือ-15ใช่เปล่า งงไหมอ่ะ
ไม่งงอาจารย์
ทำไมถึงเป็น-15ก็ตรงนี้มัน3ใช่ปะ
ไหนเอาไปลบ10
แสดงว่าทั้งหมดอ่ะเนี่ย18เนี่ย ลบออกไป3แสดงว่ามันก็เหลือ-15ใช่ไหมจากนี่ถึงนี่ มันก็เป็นอะไรอ่ะ ก็เป็น1/2คูณ -15
คูณ 3
คูณ3ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้-22.5
แป๊บนึงนะ แสดงว่าพื้นที่สามเหลี่ยมในเนี้ยก็เป็น-22.5ใช่ปะ ทีนี้
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะรู้แล้วไงว่าพื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ย เป็นเท่าไหร่แล้วก็เอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกันใช่ปะ เป็นเท่าไหร่อ่ะ
-31
-31.5
แป๊บหนึ่งนะมีอะไรผิดเปล่าวะ ทำไมมันถึงได้-31 แป๊บนะทุกคน มันต้องไม่ใช่ลบ31ดิ แป๊บแป๊บแป๊บ กดเครื่องคิดเลขใหม่ก่อน18 3